สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ สิ้นเดือนตุลานะครับสองห้าหกหก ก็พอดีว่าจะพ่นทุเรียนเล็กนะครับ ก็มีน้องๆมาช่วยพ่น ก็พอดีว่าจะ ผสม ผสมปุ๋ยผสมยาสมอะไรล่ะ ที่เราอยากจะพ่นทุเรียนในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เลยมา ทำคลิปให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าการผสม ยาหรือสารเคมีต่างๆ ต้องมีความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็เลยจะต้องมี การสวมใส่นะครับ อุปกรณ์ที่ ทำให้เราปลอดภัยนะครับ รวมถึง การพ่นทุเรียนเล็กเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไอ้เครื่องลากสาย นะครับ ที่เป็นถังสองร้อยนะครับ อาจจะ เป็นถัง สะพาย นะครับ อาจจะยี่สิบลิตร สิบหกลิตรก็มี นะครับ เพราะฉะนั้น อัตราที่เราใช้เนี่ยมันก็เลยไม่มาก นะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่า สามสิบ ซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตร ห้าสิบ ซีซี แต่ถ้าเราจะใส่ ยี่สิบ ลิตรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็แค่นิดเดียวนะครับ มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ ที่ ตวง ให้มันพอดีกับขนาด ยี่สิบ ลิตร หรือ สิบหก ลิตรนะครับ ก็ อันนี้ตัวตวง ห้ากรัม นะครับ ก็ต้องมีไว้นะครับ อันนี้สิบกรัม แล้วอันนี้ยี่สิบกรัม นะครับ เพราะว่าบางอย่างก็เป็นผง นะครับ อย่างเช่นตัวยาที่ ใช้สำหรับการ ฆ่าเชื้อรา ก่อนที่เชื้อราจะ เริ่มออกฤทธิ์ <coughs> ตอนที่ใบเป็น ใบเขียวอะนะครับ <coughs> เชื้อราใบอ่อนไม่เกิดอาการนะครับ ไปเกิดอาการที่ใบเขียว คือมีคลอโรฟิลล์ละ แต่ว่าเขาจะมีตั้งแต่ใบอ่อนละ นะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่เกิดอาการ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์รวมถึง นะครับ เราไม่ได้ผสมแบบถังต่อถัง เรารู้ว่าต้องใช้แปดถังเก้าถังก็แล้วแต่ นะครับ ถังยี่สิบกับถังสิบหกลิตร แล้วแต่ใช้กี่ถัง ก็จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ เป็นเหยือกน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ผสมไว้เลย นะครับ เวลา คนจะพ่นก็มา เทได้เลยนะครับ เทใส่ถังได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ มีความพร้อมนะครับ ที่เตรียม ตัวสารตัวยาอะไรผสมไว้เรียบร้อย นะครับ ใช้ได้เลย นะครับ บางคนก็อาจจะไปผสมทีละถังทีละถังกลับมาก็ต้องผสมอีก ผมก็เลยใช้บรรดาพวกเหยือกน้ำนี่แหละเนี่ยนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ <coughs> รวมถึง สลิง นะครับ มีหลายขนาด จะเอากี่ซีซี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ต้องกะให้ได้นะครับ อันนี้คือสิบซีซีนะครับ อันนี้ น่าจะสามสี่ห้าสิบ ซีซีก็บางครั้งใช้ใช้อันใหญ่เนี่ย มันเข้าไปในไอ้ปากขวดไม่ได้ นะครับก็จะเป็นต้องใช้อันเล็กนี่แหละ นะครับก็อุปกรณ์ก็ต้องเตรียมไว้ คือบางครั้งเราก็ต้องการที่ จะใช้อัตรา ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็น ตัวฆ่าแมลงตัวฆ่าเพลี้ยอะไรต่างๆพวกยา อยากได้อัตราที่ได้มาตรฐานตามตามที่เขากำหนดไว้ด้วยนะครับ ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้โดยเฉพาะสลิงนะครับ วันนี้พ่นทุเรียนเล็ก นะครับพ่นทุเรียนเล็ก ก็ จำเป็นที่จะต้องดูว่า ทุเรียนเล็กของเราวันนี้ในวันวันนี้ที่เราจะพ่นเนี่ย ลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะครับ บางอย่าง ก็อาจจะใช้ตามช่วงที่ควรใช้ บางอย่างก็ใช้ได้ทุกช่วงนะครับ วันนี้ที่เราจะพ่นเนี่ยก็เป็นทุเรียนเล็ก นะครับทีนี้ก็อย่างว่าแหละทุเรียนนะครับเขาก็ต้องการทั้ง ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริม ก็ต้องดูว่าวันนี้เราจะให้อะไรเขาให้เพื่ออะไร คือเรามีเป้าหมายในการให้ นะครับไม่ใช่ว่าใส่ซัดไปหมดทีเดียว นะครับอย่างเช่นวันนี้ที่จะใช้ก็คือ ตัวของสาหร่าย นะครับสาหร่ายซึ่ง คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือกระตุ้นการแตกยอดรวมถึงกระตุ้นการแตกตาดอกได้ด้วย นะครับ เร่งหลายอย่างนะครับสาหร่าย ช่วยการแตกตาดอกเพิ่มปริมาณดอกช่วยผสมเกสร นะครับกระตุ้นยอดได้ด้วย ก็ช่วงไหนที่ เอ่อเราต้องการกระตุ้นการแตกยอดเราก็ใช้สาหร่ายแต่ถ้า ยอดมันแตกละ ไม่ใช้ก็ได้ อ่าอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่ใช่ว่าใช้ทุกครั้ง นะครับมันก็เปลืองเงินแหละนะครับเงินทุน ส่วนตัวนี้เป็นโบลอนเดียวซึ่งปกติเราจะใช้สำหรับ การกระตุ้นการออกดอก อ่านะครับสำหรับโบลอนเดียวแต่ส่วนใหญ่ผมก็ต้องไปใช้กับทุเรียนใหญ่ นะครับทีนี้ด้วยความว่ามันเป็นทุเรียนเล็ก ก็เลยใช้ แคลเซียมโบรอน นะครับ ซึ่งมันมีโบรอนอยู่แล้ว นะครับตัวนี้ผมก็เลยยังไม่ใช้ นะครับเพียงแต่ว่าเอาให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ่าคืออย่างนี้ <coughs> วันนี้ที่จะให้เนี่ยเราต้องนึกให้ครบนะครับว่า ทุเรียนเล็กเนี่ยวันนี้เขาต้องการอะไรและและโรคของเขาเนี่ยต้องมีอะไร ผมคิดว่าตอนนี้ปลายฝนละ อีกหน่อยเข้าหน้าหนาวเนี่ยพวกราต่างๆเนี่ยมันมักจะเกิดหน้าหนาว นะครับผมก็ต้องเตรียม ป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น การให้ ปุ๋ยให้ธาตุหลักธาตุรองแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องรู้ว่า ต้นไม้ของเราเป็นอย่างไร นะครับไม่ได้ใส่สมด นะครับแต่สิ่งที่เราต้องคิดคืออะไรหนึ่งเขาต้องได้ปุ๋ย พวกบำรุงพวกบำรุง ปุ๋ยทางใบ ของบำรุงต่างๆเช่น สาหร่ายถ้าต้องการกระตุ้นการแตกยอดกรดอะมิโน นะครับในโตฟิโนเลตเนี่ยช่วงนี้ทุเรียนเล็กก็ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ นะครับแล้วก็มีตัว จิบเบอร์ลิน ตัวนี้จะเป็นตัวขยายช่อขยายยอดอะ ให้มันยาวขึ้นนะครับ อ่าปกติจิ๊บทั่วไปที่ขาย ตามท้องตลาดก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ไปตรวจสอบแล้ว คือยอดเขาเนี่ยออกแล้ว นะครับ จิ๊บก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ นะครับเพราะทุเรียนเล็กเนี่ยเขาจะมีฮอร์โมนจิบเบอร์ลินเนี่ยสูงอยู่แล้ว นะครับพอดีแล้วมันก็แตกยอดแล้วด้วย ก็เลยอาจจะไม่ต้องใช้จิ๊บตัวนี้ นะครับเก็บไปก่อนนะครับ ปุ๋ย ของบำรุง ธาตุรองธาตุเสริมอันนี้เป็นตัวที่เราจะทำให้ต้นไม้สมบูรณ์ นะครับวันนี้ก็เลยใส่ไปในส่วนของปุ๋ย นะครับก็จะใช้สูตรตัวหน้าสูงๆสูตรนี้เป็นยี่สิบห้า ห้า ห้า นะครับของทุ่งเศรษฐีไม่ได้โฆษณานะครับ บอกไว้ก่อนว่าวันนี้ที่เอามาวางไว้เนี่ยไม่ได้โฆษณาให้เขา นะครับ ปุ๋ยแล้วก็จะเสริมเรื่อง อ่ามันมีของเวทโก้ด้วยยี่สิบเอ็ดเสมอนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อาจารย์ผมเขาบอกว่าถ้าเติม สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ที่พ่นทางใบได้เข้าไปหน่อยจะดีมาก อันนี้นะครับ <coughs> นอกจากนี้ยังมีธาตุ รองธาตุเสริมรวม ก็คือนิกสเปรย์ นะครับซึ่งเขาจะมี หกเจ็ดตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียม เหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอน โมลิบดีนัม คืออันเนี้ยเป็นธาตุรวม อันนี้ของบำรุงนะครับของบำรุง นะครับ แล้วก็มี อะมิโน อะมิโนก็คือโปรตีนอย่างหนึ่งนะครับเวลาพืชได้แล้วเนี่ยมันจะไปช่วย สร้างเนื้อเยื่อ นะครับ สร้างเร่งทำให้ใบเขียวเร่งใบเขียวเร่งเนื้อเยื่อ เร่งยอดเร่งราก นะครับนี่คืออะมิโน นะครับ แล้วก็อาจจะเติมสังกะสีไปหน่อยเพราะว่าผมคิดว่า อีกหน่อยก็ต้องหนาวนะครับเติมภูมิภูมิคุ้มกันให้เขาหน่อย นะครับจริงๆสังกะสีตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นทุเรียนใหญ่เนี่ย คุณสมบัติของเขาเนี่ยประโยชน์ของเขานี่ก็คือว่า ช่วยสะสมฮอร์โมนตาดอก <coughs> เพราะฉะนั้นช่วงก่อนที่จะออกดอกช่วงสะสมอาหารเนี่ยจำเป็นมากสังกะสี นะครับ แต่ว่าทุเรียนเล็กเขาก็มีโอกาสขาดได้ ผมก็เลยส่วนใหญ่สังเกตเห็นแล้วว่าส่วนใหญ่ใบดูจากใบเนี่ยนะครับ ขอบมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วเหลืองเนี่ยก็จะเป็นพวกขาดสังกะสี นะครับจริงๆวันนี้ต้องใส่แม็กไปด้วยแมกนีเซียมแต่ผมเห็นใบช่วงนี้หน้าฝนยังเขียวอยู่ ก็ไม่อยากเปลืองมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ก็มีแม็กละ ก็เลยไม่ได้ใส่แม็กเดียวนะครับ โฟแม็กของโซตัสนะครับไม่ได้ใส่ อันนี้สังกะสีนะคือพวกตัวบำรุงบำรุงนะครับ อ่า ทีนี้มาดูเรื่องของนอกจากบำรุงแล้วเราต้องป้องกันอะไร แน่นอน หนอน เพลี้ย รา นะครับ ผมก็เลยเลือก อย่างตัวนี้ <coughs> เบนตัสของโซตัส ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาจริงๆเพียงแต่ว่าจะมาผสมปุ๋ยให้ดูแล้วก็บอกว่าใช้อะไรบ้างเท่านั้นเอง นะครับ ก็เป็นคาร์เบนดาซิม พวกแอนแทรคโนด นะครับ ใบจุดเป็นวงๆอ่ะ แอนแทรคโนด นะครับ แล้วก็ใบจุด อ่าพวกนี้เขาจะเก่ง นะครับ ก็เป็นคาร์เบนดาซิมเข้าไป นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ ตระกูล copper ป้องกันพวกใบไหม้ใบติด นะครับ รวมถึงใบจุดสนิมจุดสาหร่าย นะครับ ช่วงใบเพสลัดที่ยังไม่เขียว ช่วงใบอ่อนจำเป็นจะต้อง ตัวนี้คุมได้ดีครับ คุมราได้ดี นะครับ ก็เป็นพวกสาร copper oxychloride นะครับ อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือฮิวมิก นะครับ ตัวนี้นะครับช่วยปรับโครงสร้างของต้นไม้ให้ให้สมดุลนะครับ กระตุ้นการสร้างรากใหม่เสริมประสิทธิภาพการดูดอาหาร ปรับสภาพดินได้ด้วยได้ค่า พี เอช ด้วยนะครับ แล้วก็ฟื้นสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยวอันนี้ก็ว่ากันไป นะครับ ตัวนี้ ก็เร่งรากเร่งใบต่างๆ ถ้ารากดีใบก็ต้องดี ยอดก็ต้องดีนะครับ เรื่องของการดูดอาหาร นะครับ ก็ต้องเสริมไปด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องของ โรคที่เป็นพวกเพลี้ย หนอน นะครับ วันนี้ผมก็ใช้ สารซิโพนิล นะครับ ในการป้องกันเพลี้ยไฟไก่แจ้จักจั่นฝอย นะครับ ก็จะรวมๆมาเป็นสิ่งที่เราจะพ่นวันนี้ มีอะไรมั่งที่เหลือ นะครับ นอกจากปุ๋ย ตัวเสริมตัวบำรุง ตัวป้องกันหนอน เพลี้ย นะครับ แล้วก็รานะครับ ก็ถือว่าครบละนะครับ เดี๋ยวผมจะมาผสม ลำดับการผสมให้ดูนะครับ เพื่อให้ได้ผลประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับลำดับการใส่ตัวยาตัวสารก็สำคัญ นะครับหนึ่งเหยือกเนี่ยผมใช้ยี่สิบลิตรอัตรา นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราจะต้องใช้ ตัวนี้ครับ อะมิโน เอ็ม แปดสิบ อะมิโนที่ดี ถ้าใครไปซื้ออะมิโนนะครับ จะต้องมีอะมิโนแกรม เห็นไหมครับ ที่เป็นกราฟเนี่ย มันมีอะมิโนอยู่กี่ตัวเนี่ย สิบเจ็ด มีอะมิโนแกรมอยู่สิบเจ็ดตัว คือเขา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 จะต้องบอกเราด้วยอะ ว่าอะมิโนที่คุณขายเนี่ย มันมีอะมิโนแกรมอะไรบ้าง ถึงจะเป็นอะมิโนที่ใช้ได้ นะครับ ก็เราจะต้องใส่อะมิโนก่อนเพื่ออะไร เพื่อปรับสภาพ น้ำ ให้มีค่ากลางด้วย อันนี้ตัวช่วยนะฮะบางบางท่านอาจจะไม่รู้ว่า ก็รู้แต่ว่าอะมิโนเนี่ยช่วยเร่งสร้างเนื้อเยื่อเร่งใบเขียวเร่งการแตกรากแตกยอด ก็จริงๆแล้ว ส่วนหนึ่งเขาปรับสภาพน้ำได้ด้วยอ่าถ้าใครไม่รู้ก็อาจจะใส่ไปอะไรไม่รู้ก่อนหลัง ก็ควรใส่อะมิโนก่อนเพื่อปรับสภาพของน้ำนะครับ เขาตัวนี้เนี่ย เขาให้ใช้ สองจุดห้า ถึง สาม กรัมนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็เล็กขนาดนี้ สองจุดห้า อย่างเงี้ยวัดยังไงดี นะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวตวง อันนี้คือห้า ผมก็ใส่ไปสักครึ่งนึง ก็คือจะได้ สองจุดห้า นะครับ ก็ได้ครึ่งครึ่งช้อนนะครับ ก็ได้ สองจุดห้า แล้วนะครับ เราจะต้องใส่ตัวอะมิโนเนี่ยให้ครบทุกอันก่อน นะครับ อ่านะครับ ก็จะต้องใส่ให้ครบเจ็ดถังที่ตามที่เราต้องใช้ นะครับ อ่า อย่างนี้ผมจะใส่ให้เห็นแค่ว่าก่อนหน้าหลังนะครับ ก่อนหน้ากับหลังสุด ใช้อะมิโนก่อน นะครับ เพื่อปรับสภาพ ความสมดุลของ น้ำนะครับ เราไม่รู้แหละ น้ำเป็นกรดเป็นด่างยังไงนะครับ ใส่เสร็จต้องคนให้ทั่วก่อนนะครับ ถึงจะถือว่าใช้ได้นะครับ ต้องคนให้ทั่วเพื่อปรับสภาพน้ำก่อน อ่าตอนนี้ครบเจ็ดถังละนะครับ อันนี้คือ ลำดับลำดับที่หนึ่ง ที่ว่าเราจะต้องใส่อะมิโนก่อนเพื่อปรับสภาพ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ใส่ตัวที่เราอยากใส่ที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะครับ เมื่อใส่ทุกอย่างคนกันจนเข้าเนื้อเข้า ตัวยาตัวสารน้ำอะไรเข้ากันหมดละ นะครับ สิ่งสุดท้ายอ่าเมื่อกี้ครั้งแรกอะมิโนนะครับ สุดท้ายต้องใช้สารจับใบ บางคนใส่สารจับใบก่อน หมายความว่าสารจับใบเนี่ย อันนี้ก็เป็นของโซตัสเหมือนกันนะครับ Tension ที เจ็ด อ่าเขาใช้กำหนดไว้สามสิบ ต่อสองร้อยลิตรนะครับ ถ้าดูความเข้มข้นของเขานะครับ เอ๊ะยังไงดีสามสิบก็แสดงว่าสามซีซี ต่อยี่สิบ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงฝนตกฤดูฝน แนะนำให้เพิ่มขึ้น อีกครึ่งเท่า นะครับ ปกติผมก็เลยจะใส่อยู่ที่ห้าสิบ ต่อสองร้อยลิตร จากสามสิบที่เขากำหนดนะครับ เป็นห้าสิบต่อสองร้อยลิตร นั่นหมายความว่า วันนี้ฝนก็ยังมีอยู่ นะครับ ผมก็ต้องใส่มากกว่าสามซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร อ่า ก็อาจจะเป็นห้าซีซี นะครับทีนี้ วัดยังไงอ่ะห้าซีซี ตวงก็ไม่ได้นี่ไงครับสลิง นะครับ ดูดเข้าไป นะครับเพื่อที่จะได้อัตราที่แน่นอนใส่มากมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ อ่าหมายความว่า สรุปก็คือว่าครั้งแรกให้ใส่อะมิโนเพื่อปรับสภาพน้ำ สารจับใบหลังจากเราคนสารตัวยาตัวสารอะไรที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ให้เข้าที่กันแล้วถึงจะใส่ได้เพราะว่าคุณสมบัติของเขาคือเป็นตัวจับและตัวขยาย คือเขาจะไปจับไอ้พวกธาตุอะไรต่างๆที่เราผสมไปก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับเพื่อเอาไปติดใบแล้วก็ช่วยขยายช่วยเร่งการขยายของตัวยาตัวสารไปให้ทั่วใบได้ด้วย นะครับ สารจับใบที่ดีต้องมีอัตราการผสมที่ไม่มากเกินไป นะครับต้องมีความเข้มข้นนั่นแหละนะครับนะครับก็โอเคสรุปว่าเรื่องตัวยาตัวสารปุ๋ย นะครับก็เอามาบอกกันว่าทุเรียนเล็ก เราใส่อะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการผสมนะครับอะมิโนก่อนเพื่อปรับสภาพน้ำ แล้วก็สารจับใบให้ใส่หลังสุด บางคนไปใส่ก่อนนะครับไม่ถูก นะครับ ส่วนเรื่องของปุ๋ยทางดิน ของทุเรียนเล็กนะครับก็ปกติผมก็ใช้ของ เด็กซินนะครับผมใช้อยู่สามตัว ดาวขาวดาวเขียวแล้วก็ดาวแดงสำหรับเรื่องของสะสมอาหาร รวมถึงทำให้ผล ใหญ่ก็คือใส่ประมาณหนึ่งเดือนก่อนจะตัดอะดาวแดงแต่ดาวขาวดาวเขียวเนี่ยเป็นตัว บำรุงให้ธาตุอาหาร นะครับซึ่งเขามีอะมิโนอยู่สิบเจ็ดชนิดเช่นเดียวกัน นะครับถ้าใช้ ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถไปดู ที่สวนได้นะครับก็คืออยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับว่าใบขนาดของเขาต้องได้ยี่สิบเซน นะครับตอนที่เราทำใบทำยอดเพื่อ เพื่อเตรียมไว้สำหรับการ ออกผลผลิตในฤดูกาลต่อไปเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องทำใบให้ได้สักสองชุดสามชุดก่อน นะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องเตรียมเพราะว่าใบคือโรงครัว นะครับในการสะสมในการสร้างอาหาร เพื่อสะสมไว้เตรียมที่จะให้ดอก ผล ใช้ในอนาคตนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ผมก็ยังมีการทำใบอยู่ นะครับก็ดาวแดงก็อาจจะยังไม่ได้ใส่ ต้องใส่ถ้าให้ดีสะสมอาหารให้สี่สิบห้าวัน ก่อนที่จะให้ออกดอกนะครับก็จะดีก็จะใช้ดาวแดงนี่แหละนะครับจะเขียวขาวเป็นตัวบำรุง เร่งรากเร่งใบ อะมิโนก็ช่วยสร้างเนื้อเยื่อแคลเซียมบอรอนก็ต้องใส่ทุกครั้ง ตัวนี้จะต้องใส่ทุกครั้งนะครับแคลเซียมบอรอน ในการพ่นนะครับต้องใส่ทุกครั้ง นะครับ ครับนี่ก็เป็นเคสเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราที่เราสวนมะระทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน นำมาเล่าสู่กันฟังมาทำให้เห็นภาพ นะครับว่าที่นี่เราใส่อะไรไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิป ถ่ายทุเรียนเล็กให้ดูนะครับ ว่าเราใช้ ของพวกนี้อาจจะดูหลายอย่างเกินไปหรือเปล่า บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยฮิวมิกเป็นยังไงอะมิโนเป็นยังไงสาหร่ายเป็นยังไง นะครับ ไม่เคยใช้นะครับ แต่สวนนี้ใช้ ตามที่ทุเรียนต้องการ นะครับ แล้วก็เป็นการเสริมประสิทธิภาพในช่วงแต่ละช่วงเวลาที่เราต้องการให้ออกยอดก็แล้วแต่ บำรุงใบก็แล้วแต่สะสมอาหารก็แล้วแต่ นะครับ เป็นการใส่ธาตุอาหารใส่ปุ๋ย และก็รวมถึงการป้องกันศัตรูพืช โรคพืชนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นแมลงเพลี้ยหรือรานะครับ ให้มันครบถ้วน ครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ไปทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าทุเรียนเล็กที่เราพ่นไปของพวกเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างอุดมสมบูรณ์เดโตแค่ไหน วันที่สองตุลานี่จะครบสองปีละนะครับ ดูไปที่ว่าทุเรียนสองปีจะเป็นยังไง นะครับ ที่สวน มีหลายโซนนะครับ ก็ปลูกไปทั้งหมดห้าร้อยกว่าต้น ก็คงจะได้มีการ พาทุกท่านไปเยี่ยมชมกัน ผ่านทาง YouTube นี่แหละ นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ สาธิตให้ดูนะครับ เกี่ยวกับการผสมยา หรือการใช้ปุ๋ยใช้ธาตุอาหารต่างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ หลายท่านก็คงจะเป็นอยู่ละ นะครับ แต่ว่าเผื่อว่าบางท่าน ที่เคยอบรมมาของจังหวัดน่านนะครับ อาจจะยัง ไม่ทราบในรายละเอียด ก็เลยนำมา เล่ามาให้ดู กันในคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ที่นี่สวนมาระทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ในช่อง YouTube ในช่อง MARATA Channel นะครับ แล้วก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ว่าช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ YouTube กำหนดเลย ไม่รู้มากี่ปีแล้ว เพราะบางปีผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ นานทีก็มีโอกาสก็มาทำให้กันดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ในคลิปนี้ อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ